สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จ เราจะเก็บสมเด็จตามตำรา สักองค์หนึ่ง
ครับ
อาจารย์ครับถ้าเราเจอพระสมเด็จอย่างนี้เนี่ยเราจะทำยังไงบ้างครับ
ก็อย่างเงี้ยที่เราคุยกับคุณชาญว่าเอ๊ะอยู่ๆหยิบออกมาปุ๊บเราก็ต้องมาดู เบื้องต้นนะครับก็ต้องดูพิมพ์ก่อนนะครับเคยเจอไหมอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
เป็นกลุ่มพิมพ์เกศบัวตูมที่มีสังคตินะครับแล้วก็
ครับ
มีฐานรองนะครับแล้วก็มีฐานที่แซมนะครับจะเป็น2เส้น
ครับผม ครับ
พิมพ์นี้เนี่ยจริงๆแล้วถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยเป็นพระเทพกวีหลวงศิษย์แต่สร้างก็สร้างมาจนถึงยุคสมเด็จ
ครับ ครับ
คราวนี้พอเราดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราอยากจะรู้ว่า ถูกสร้างก่อนที่จะเป็นสมเด็จหรือหลังจะเป็นสมเด็จเนี่ยเราก็ต้องดูเนื้อว่าเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยไหม
ครับ
ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยก็แปลว่าสร้างหลัง2407มาแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น2408 ทีนี้
ครับครับ ครับ
เราก็ต้องมาดูมวลสารหลักๆครับถ้าเราใช้กล้องก่อนนะครับเราก็มาดูนะครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ เนี่ยเราก็เจาะเข้าไปครับ
ครับ
นะครับ เราก็จะพบว่ามีกลุ่มที่เป็นพระกำแพงใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับมี นี่แร่เหล็กไหลนะครับมีผงวิเศษทั้ง5นะครับเป็นก้อนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นผงวิเศษนะครับ แล้วก็นี่เป็น หินวิเศษซึ่งจะมีเป็นหินสีเทาสีเขียวอันนี้อยู่ในบันทึกนะครับ
ครับ
เราเจอแร่ต่างๆเนี่ยเราเจอเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ
ครับ
กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มแร่เหล็กไหลนะครับส่วนอื่นเราเจอหมดแล้วพระกำแพงนี่กระจายอยู่ทั้งองค์นะครับเนี่ยเม็ดเล็กๆนะครับพวกนี้ก็เป็นกลุ่มแร่นะครับเหล็กไหลนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอดูด้านหลังนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่เราเจอทองด้วยนะครับ
ครับ
นี่ กลุ่มนี้นะครับนี่เป็นเม็ดทองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราดูองค์ประกอบปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็พบแล้วว่าโอเคนะครับอันนี้เป็นอะไรครับเป็นพระกำแพงนะครับ
ครับ
คราวนี้ ดินสอเหลือง นะครับ ทอง นะครับ หินวิเศษนะครับนี่ทองนะครับกระจายอยู่เต็มองค์เพราะเนี่ยเราดูแล้วก็โอเค โดยรวมเนี่ยมวลสาร
ครับ
นะครับมีอยู่นะครับ ค่อนข้างจะมวลสารสำคัญเนี่ยมีครบนะครับ
ครับ
แต่ด้วยลักษณะเนื้อนี้เนี่ยเราจะมองหาดินโป่งไม่ค่อยเจอนะครับเนื้อเขาที่เนื้อลักษณะแบบนี้จากนั้นเนี่ยเราก็ดูนะเมื่อกี้เราเจอแร่เหล็กแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเราเห็นไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นเม็ดเล็กมากนะเพราะเนี่ย ถามว่ามีโอกาสดูได้ไหมก็มีนะครับ โทษนะครับ นี่นะครับนี่แปลว่ามีแร่เหล็กไหลอยู่ข้างในนะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ
การวิเคราะห์ด้วยเครื่องเราวิเคราะห์เพื่อความมั่นใจ
ครับ
ไปเพิ่มว่าไอ้ที่เราสงสัยนั้นมีอะไรบ้าง
นะครับอันนี้เอาด้านหลังก็ได้ครับทั้งนั้น
ครับ
นะครับเราจะได้แนบแน่น <laughs> ติดองค์พระที่สำคัญนะครับเราส่องดูแล้วเนี่ยนี่ผมเลือกจุดที่ไม่ได้มีมวลสารเป็นก้อนด้วย เพื่อที่จะดูที่เป็นเนื้อพระจริงๆนะครับว่ามีอะไรนะครับ
ครับ
นี่ลองไปดูกันครับ
หลักการทำงานของเครื่องนี้มันทำงานไงครับอธิบายนิดหนึ่ง
ใช้แสงยิงขึ้นไปครับ แล้วก็ออกมาเป็นสเปกตรัม แล้วตัว detector จะแยกวิเคราะห์ธาตุออกมาว่ามันมีธาตุอะไรแบบอะไรบ้าง
ใช้แสงยิงลงไปเข้าไปในมวลสาร
ใช่ครับที่ตัว
ครับ
เนื้อ
เสร็จแล้วมันสะท้อนแสงขึ้นมา
ครับผม ใช่ครับ ออกมาเป็นสเปกตรัมออกมา
เป็นสเปกตรัม
ครับ
เราไปตรวจสอบสเปกตรัมว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเราก็
ใช่ครับ
ธาตุแต่ละชนิดให้สเปกตรัมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับพลังงานต่างกัน
ครับ พลังงานต่างกัน
ครับผม
เนี่ยค่าออกมานะครับ องค์นี้เนี่ย นะครับถ้าอายุถึงแล้วกันนะผมใช้คำนี้
ครับถ้าอายุถึง
นะครับเพราะนี่เลยไม่มีเครื่องดูอายุแต่องค์ประกอบเนี่ยบอกว่า
ครับผม
ถ้าใช่จริงๆ ก็จะเป็นองค์ที่สร้างในยุคที่นะครับเดี๋ยวดูค่าแคลเซียมนะครับ ต้องรอตอนนี้นะครับตัวที่มาคู่กันที่จะบอกได้ว่าสร้างในยุคสมเด็จหรือสร้างหลังสมเด็จคือตัวของแคลเซียมปรากฏว่าแคลเซียมเนี่ยนะมาอยู่ที่60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วมันจะต้องมีธาตุที่มาคู่กันแต่เนี้ยที่เราเก็บได้ทุกๆองค์นะครับแคลเซียมกับสแกนเดียมนะครับแล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่ามีตัวของเหล็กอยู่เห็นไหมฮะ 0.9% นะครับและเหล็กที่บอกครับถ้าจะเป็นเหล็กไหลมันก็ต้องมาคู่กับตัวนี้สตรอนเซียมเพราะนี้แม่เหล็กถึงมีการดูดได้นะครับแต่ว่าการดูดได้เนี่ยมันก็ดูดได้อ่อนๆนะครับ เพราะว่า เราเช็คจากเปอร์เซ็นต์เหล็กได้ครับ เนี่ยเรามีพาราเดียมเนี่ยธาตุนี้คือธาตุที่แพงกว่า ทองประมาณ 40% นะครับ ก็เห็นมี silver มีเงินอยู่นี่นะครับเราจากจุดเล็กๆนะครับเป็นองค์ประกอบ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นเป็นเนื้อ เราไม่ได้เห็นเป็นก้อนนะครับแต่ว่าเป็นมวลสารรวมๆกันเหมือนกับศิลาที่คุณเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยผสมปนกันอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
คราวนี้ อันนี้เราก็เห็นแล้วจริงๆคือผมเก็บค่ามาเนี่ยผมก็บอกได้ว่าอันนี้อยู่ในกลุ่มที่ผมเก็บเหมือนกันเปอร์เซ็นต์อยู่ใกล้เคียงนะครับนี่เราลองเจาะลึกเข้าไปอีกดูธาตุที่หายากนะครับ
อ่า ครับ
ว่าในพระองค์นี้มีเปอร์เซ็นต์ธาตุที่หายากไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นกลุ่มที่เราโฟกัสเปอร์เซ็นต์ครับอีกที่จะเจอนะครับมันไม่ได้หาจากเปอร์เซ็นต์โดยรวมนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อกี้เราดูแล้วว่าองค์ประกอบของพระมีค่อนข้างจะครบนะครับแล้วก็มีการใช้ แม่เหล็กทดสอบแล้วแต่ว่าธาตุในองค์ก็มี คือบางคนบอกว่าถ้าซ่อนลวดไว้อะถ้าซ่อนลวดไว้มันจะไม่เจอที่ผิว เพราะจะเห็นว่าเนี่ยเราดูที่เนื้อพระเราไม่ดูผมไม่ได้ดูที่เป็นก้อนเหล็กด้วยนะครับ เนี่ยเราก็พบธาตุสำคัญที่มีอยู่ในกลุ่มศิลาธิคุณนะครับมีโรเดียมด้วยเห็นไหมขึ้นมาที่เจอนะครับ แล้วมีตัวแคดเมียมนะครับเนี่ยโรเดียมอยู่นี้นะเนี่ย
ครับ
วางนี้โรเดียมนะครับพาราเดียมเห็นไหมฮะขึ้นมาโรเดียมพาราเดียมคือต้องดูกราฟนะครับโรเดียมพาราเดียมนะวิ่งขึ้นลงอยู่เนี่ยครับพาราเดียมเนี่ยในค่าพลังงานนะครับ
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
อาจารย์ครับไอตัวนี้เนี่ย
ครับ
สมมติว่าถ้าเราทำปลอมเราต้องหามวลสารตัวนี้มาใส่
ก็ต้องทำเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับที่เราพยายามเก็บเอาไว้ครับ อย่าง
คือต้องทำเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
ใช่ต้องทำเปอร์เซ็นต์ด้วย
ต้องทำเปอร์เซ็นต์
แล้วจะรู้ได้ไงว่าผมเนี่ยผม focus group เท่าไหร่ถึงจะหาธาตุนี้เจอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ออกมามันก็จะไม่เท่ากับที่เราทำวันนี้มันเป็นรายละเอียดที่เราพยายามเก็บรายละเอียดแยกเป็นเดี๋ยวเราแยกเป็นการเจาะข้อมูลในทีละชั้นทีละชั้น ในความลึกของความละเอียดของธาตุนะครับแล้วจะต้องหาต้องทำให้ได้เกือบทุกจุดด้วย
ครับ
แล้วที่สำคัญคือมันจะไม่ได้มาเป็นโรเดียมแบบเงินเงิน คือตอนผมออกคลิปแรกๆต้องขออภัยบางทีพูดไม่ละเอียด
ครับ
บางคนคิดว่าอ๋อเป็นเม็ดโรเดียมไม่เห็นจริงๆแล้วไม่ใช่ อยู่
เป็นธาตุ
เป็นธาตุอยู่ข้างในอยู่ในนี้ครับอยู่ในก้อนเนี้ย
อยู่ข้างในนู้น ครับ
วิ่งเนี่ยครับ เพิ่นว่าเวลาแล้วเราก็ต้องมีความละเอียดในการดูด้วย
ครับ
เพราะเวลาตอนเขาสรุปผลเนี่ยเขาอาจจะสรุปผลเป็นพลังงานรวมที่สูงที่สุด
ครับ
ในจุดนี้มาก็ดึงมาแต่ว่าในระหว่างที่ตรวจเนี่ยเราก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์ที่เราเจอว่าเราเจอตัวไหนช่วงไหน เท่าไหร่อันนี้มัน
ไอความแม่นยำของเครื่องนี้มันขนาดไหนครับคือค่าเบี่ยงเบนเท่าไหร่
ประมาณ 0.01 ครับ
ทศนิยม2ตำแหน่ง
ครับ
0.01
ครับผม
ความเบี่ยงเบนคือความผิดพลาดนะครับ ว่า
คือต้องบอกว่า
อะไร
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันดีกว่ามันเลยจากตาแล้วก็ตัวขยายแล้วนะครับ
มันเลยจากตาเราแล้วนะครับ
แล้วก็เลยจากกล้องกำลังสูงแล้วเลยไปแล้วทะลุไปแล้ว
ครับ เลยไปแล้วทะลุไปแล้ว
ทะลุตรงนั้นไปแล้วนะครับนี่เรากำลังดูในสิ่งที่เรามองด้วยกล้องขยายกำลังสูงไม่เห็น
ครับ
นะครับ เราไปถึงจุดนั้น
อาจารย์ทำไมเราต้องศึกษาสมเด็จขนาดนี้กัน
ก็
คือบางคนบอกว่าไอ้ส่องดูพิมพ์ทรงดูอะไรจบ
ครับ
ทำไมของอาจารย์ไม่จบ
เพราะว่าค่าสำคัญต่างๆที่อยู่ในบันทึกครับต้องบอกว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านซ่อนขุมทรัพย์เอาไว้ในนี้
ในนี้
แล้วเราหาขุมทรัพย์ของท่านอยู่เนี่ยของที่แพงกว่าทอง
ครับ ครับ
แร่ที่แพงกว่าทองคำอยู่ในนี้หมดเลยแต่ว่าตอนที่เราดูกล้องเนี่ยเราหาเม็ดทองใช่ไหม
ครับ หาเม็ดทอง
แต่ว่าพอเรา หาค่าที่ละเอียดขึ้นไปอีกเนี่ยเรากลับเจอของที่แพงกว่าทอง แล้วเราเจอของที่หายากกว่าทอง
กรณีหนึ่งที่ข้อถกเถียงกันว่าโรเดียมใส่ที่หลังไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไอ้โรเดียมเราเจอตอนปีไหน
อ๋อ เครื่องอัญมณีเนี่ยถ้าพูดถึงเครื่องประดับเนี่ยมาไม่นานนี้หรอก
มาไม่นาน
ก็ประมาณ30-40 ปีได้
30-40 ปีนะครับที่เรารู้จักโรเดียมแต่สมเด็จโตใส่ไว้ก่อน
ครับ ครับ เพราะว่าตอนนั้นท่านไม่รู้จักหรอก
มันรู้จักท่านก็ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้จัก
แต่รู้ว่าอันนี้คือที่อยู่ในกลุ่มดินอย่างเงี้ยดินศิลาธิคุณเนี่ย
ครับ ครับ
มีธาตุสำคัญ
ครับ
มีแร่วิเศษใช้คำนี้ว่ากลุ่มนี้
ครับมีแร่วิเศษ
และเป็นแร่หายาก
ครับ
นะครับ
ในสมัยนั้นเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเขาเป็นว่าดินเจ็ดโป่งมีแร่วิเศษอยู่ในนี้แค่นั้น
และเผลอๆดินกลุ่มนี้เนี่ยรู้ด้วยวาระจิตด้วย
นะ
ไม่ได้ดูด้วยการมอง
ครับ
ผมก็พูดตรงให้ผมดูผมก็ดูไม่ออก อันนี้ผมดูไม่ออก
ดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
ครับแต่พอเรามาใช้เครื่องแยกนะแยกออก
อันนี้นะครับก็คือ สารตั้งต้นไอ้มวลสารตั้งต้นในการจัดทำสมเด็จเนี่ยเราเกือบหาครบหมดครบหมดทุกอย่างแล้ว
ครับทีนี้เราเก็บรายละเอียดคือต้องบอกว่าตอนนี้เราได้จากหลายๆท่านนะครับที่ได้ส่งมวลสารสำคัญสำคัญมาให้คือมีที่มาที่ไปอ่ะต้องบอกนะครับ
เราวิเคราะห์แยกแยะให้ได้นะครับว่ามวลสารตั้งต้นเนี่ยมันเป็นอะไร
ครับอย่างที่บอกพระถูกพิธี คืออย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยทดสอบของพระคุณสุภชัยคือพระถูกพิธีมวลสารถูกพิธีถูก
ครับ ครับ
ก็มีคุณสมบัติ
ครับ
แต่ว่าพระที่ทำสมเด็จโตเนี่ยก็มีทั้งมวลสารที่ถูกพิธี
ครับ
อะไรหลายๆอย่างปุ๊บ
ครับ
นะครับเราก็ต้องพยายามเก็บเนี่ยเก็บเป็นข้อมูล
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนเก็บข้อมูลนะครับอีกหน่อยจะมีการทดสอบที่เป๊ะ
ชัดเจนมากขึ้น
<laughs> จะ การทดสอบพระจะเข้าสู่ระบบ ISO
ก็ คือเผอิญว่าผมยังไม่ได้มีเครื่องตรวจอายุ
ยังไม่มีเครื่องตรวจอายุ
แต่ถ้าให้ผมพูดในเรื่องตามตำราแล้วกันที่อ้างอิงตั้งแต่เห็นเม็ดมวลสารอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
องค์นี้ก็อยู่ในยุค24ก็จะอยู่ในยุค2408ถึง2415 นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
ครับ นะครับคลิปของอาจารย์นี้ดูได้ทางไหนส่องสมเด็จตามตำรา
อ๋อ ก็ถ้าเป็น YouTube ก็จะเขียนว่าเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ
ตอนนี้เอ๊ะ EP เท่าไหร่นะ
45แล้วครับ
45กี่วันทิป
ตอนนี้พยายามทำวันละคลิป
ตอนนี้ <laughs> ก็คือถ้าศึกษาให้ละเอียดเนี่ยศึกษากับอาจารย์โจ๊กเลยนะครับจะพยายามสอนให้ละเอียดที่สุด
ครับ
วิเคราะห์เป็นองค์เรื่องๆไปแต่ของผมเนี่ยจะทำเป็นภาพรวมว่า
ครับ
ผมสงสัยอะไรผมก็ถามเรื่องนั้นนะครับ
คือถ้าใครดูในคลิปผมแล้วเนี่ย
อ่า
บางอันผมมาลงลึกแล้วเนี่ยไม่รู้ guideline ให้ย้อนกลับมาดู
อ่า
playlist ของคุณไตรเทพ
อ่า
ว่าเคยพูดเรื่องอะไรเอาไว้
ครับ
นะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ